ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเกาะติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเรากับวันที่เจ็ดมกราคมสองห้าหกเก้าครับที่ต้องบอกเลยว่าถ้าแตกของจริงเขมรสี่โรราบครับไทยรุกบีบจนมุมสำเร็จจนถึงขั้นนายพลจัตวาเนี่ยออกมายอมขอโทษไทยเราสักทีหนึ่งพร้อมกับอีกหนึ่งเรื่องราวอัปเดตคือฮุนเซนเนี่ยหลังพิงฝาครับจ้างสื่อฟ้องไทยจากนานาชาติรวมไปถึงเราก็มีการตอบโต้กลับไปครับว่ามีความชอบธรรมกับการยึดสิ่งของพลเรือนเขมรครับที่มีการลุกล้ำมายังดินแดนของฝั่งไทยเราโอ้โหงานนี้มีหลากหลายเรื่องราวเลยครับที่จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันแต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับกับกรณีของเขมรที่มีการเปิดฉากยิงใส่ไทยเราเมื่อวานนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆแล้วไทยเราเนี่ยไม่ยอมนะครับก็คือไม่ยอมเลยหมายความว่าเขมรเนี่ยต้องส่งหนังสือขอโทษมาแบบเป็นทางการครับและก็ต้องมีการลงนามเป็นลายลักษณ์อักษรซึ่งเราก็จะมีการบันทึกไว้เหมือนกันโดยอย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับสิ่งที่เขมรแก้ตัวมาเนี่ยก็คือการทำความสะอาดแล้วกระสุนปืนคอเนี่ยมันระเบิดแล้วสะเก็ดเนี่ยมันกระเด็นมายังฝั่งไทยเราแต่สุดท้ายแล้วยังไงก็ไม่ใช่เรื่องจริงโดยเด็ดขาดซึ่งก็มีการคาดการณ์กันออกมานะครับว่าเป็นการเช็คแนวของฝั่งเขมรแต่อาจจะเป็นการเช็คแนวที่อยากให้ไทยเราตอบโต้ถามว่าไทยเราได้ตอบโต้กลับไปไหมอันนี้ยังไม่มีรายงานมาจากกองทัพภาคที่สองเองแต่สิ่งที่มีรายงานออกมาครับคือล่าสุดเนี่ยระดับนายพลจัตวาของเขมรครับซึ่งเป็นประธาน อาร์ บี ซี นะได้มีการทำหนังสือขอโทษไทยเราครับกับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นและก็มีการอ้างอย่างที่ผมบอกไปเลยก็คือทำความสะอาดฐานที่มั่นด้วยการเผาขยะแต่ว่าเกิดเหตุระเบิดของกระสุน ดี เค แซด ที่ตกค้างอยู่ในกองขยะซึ่งเป็นข้อมูลที่ล้ำหน้ามากกับเขมรทำนะครับคือฉีกแนวไปเลยนะกับการแก้ตัวแบบนี้โดยเนื้อหาของหนังสือนี้นะครับก็มีการชี้แจงออกมาแหละว่ากรณีทหารกัมพูชาเนี่ยได้ทำความสะอาดครับจัดระเบียบให้มีความเรียบร้อยด้วยการเผาขยะในพื้นที่มุมไบหรือว่าพื้นที่ช่องบกที่ไทยเราเรียกกันแต่เขมรเนี่ยจะเรียกเป็นมุมไบในจังหวัดพระวิหารของฝั่งเขมรเองแต่ว่าในระหว่างนั้นครับได้เกิดเหตุระเบิดของกระสุนปืนคอชนิด ดี เค แซด เนี่ยที่ตกค้างในกองขยะครับส่งผลให้กัมพูชาบาดเจ็บไปสองนายและเกิดความตื่นตระหนกแก่กองกำลังฝ่ายไทยที่ตั้งอยู่ฐานใกล้เคียงกันแล้วเพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าใจผิดระหว่างทั้งสองประเทศเนี่ยนายพลจัตวาฝั่งเขมรครับก็บอกว่าขอแสดงความเสียใจกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้และก็ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่ากัมพูชาเนี่ยยึดมั่นในการแก้ไขปัญหาโดยสันติวิธีครับที่อยู่ในพื้นฐานกรอบกฎหมายระหว่างประเทศอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขมรนั้นส่งหนังสือขอโทษมานะครับคือเราบีบจนถึงขั้นเขมรยอมนะถ้าเกิดเขมรไม่ยอมเราแบบตอบโต้อย่างแน่นอนอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะที่ผ่านมาเขมรไม่ได้ยอมรับอะไรแบบนี้เลยซึ่งมันก็มีนัยสำคัญอยู่แล้วกับการที่ส่งหนังสือขอโทษมาแบบนี้เป็นถึงขั้นนายพลจัตวาน่าจะเป็นเบอร์เต็งของเขมรเหมือนกันนะครับที่ ได้ทำหนังสือขอโทษมาแล้วถามว่าการระเบิดของลูกปืนคอเนี่ยมันระเบิดได้ขนาดนั้นไหมมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับแต่สะเก็ดระเบิดเนี่ยระยะที่มันจะทำลายจริงๆอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรเท่านั้นนะครับนี่สะเก็ดระเบิดเล่นกระเด็นมาเป็นกิโลย้ำอีกครั้งว่าเป็นกิโลนะฐานเรากับเขมรเนี่ยห่างกันประมาณแบบหลักกิโลเลยยืนยันการันตีได้นะครับว่าสิ่งที่เขมรแก้ตัวมาเนี่ยมันไม่เป็นความจริงอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการตั้งแนวการยิงแล้วมาจากกระเด็นมาตกใส่ฐานที่มั่นไทยได้อย่างไรซึ่งฐานแนวหน้าของไทยเราเนี่ยก็รู้เหมือนกันเขมรมันตั้งใจมายิงเพื่อที่จะเช็คแนวของเราว่าอยู่จุดไหนแล้วมันจะได้วัดพิกัดได้ถูกก็เป็นเล่ห์เหลี่ยมของเขมรที่ยังไว้ใจไม่ได้เหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าจะมีการหยุดยิงไปแล้วก็ตามแต่สถานการณ์เนี่ยยังคงเปราะบางครับเพราะกำลังทั้งสองฝ่ายต่างปรับกลยุทธ์เสริมแนวที่มั่นคงให้แข็งแรงครับเพื่อที่จะรองรับสถานการณ์ที่อาจจะปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อขณะที่รายงานล่าสุดของฝั่งกัมพูชานะครับก็มีการซ่อมแซมเส้นทางส่งกำลังบำรุงที่ถูกทำลายในช่วงปะทะกันก่อนหน้านี้และก็ใช้โดรนเนี่ยลาดตระเวนแนวรบฝั่งไทยเราโดยถึงแม้ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ครับจะเป็นไทยเราที่สามารถควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้หรือว่าอยู่ในจุดสูงคมที่ได้เปรียบมากกว่าแต่ก็มีการคาดการณ์ออกมาจากกองทัพบกนะครับว่าสถานการณ์ในระยะสั้นเนี่ยจะยังคงอยู่ในลักษณะสงบแต่ก็ต้องเฝ้าระวังสูงเหมือนกันเพราะหลายพื้นที่เนี่ยมีจุดอ่อนไหวเยอะมากและก็มีจุดยุทธศาสตร์สำคัญด้วยทั้งช่องบกช่องอันม้าช่องจอมช่องเพลอช่องรายีปราสาทคณาเนินสามารถศูนย์ปราสาทตาควายช่องกลางและก็ปราสาทตาเมือนทมรวมไปถึงแนวพระวิหารครับภูมะเขือแนวช่องโดนเอาพลานยาวพลานหินแปดก้อนโดยเป็นพื้นที่ที่เราสามารถควบคุมเอาไว้ได้ตามไปที่หนึ่งต่อห้าหมื่นจุดเดียวที่เรายังไม่เอาได้เนี่ยก็น่าจะเป็นห้วยตามาเรียที่เขมรจัดหนักจะเต็มใส่มาทุกกระบวนท่าแบบไม่ยอมให้ไทยเรายึดให้ได้เลยทีเดียวก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวเช่นเดียวกันเรียกง่ายๆว่าสถานการณ์ตอนนี้เขมรก็หลังพิงฝาเหมือนกันนะครับเพราะในการเจรจาต่างๆโดยเฉพาะการประชุม เจ บี ซี เนี่ยไทยเราก็เลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดเลยทั้งที่เขมรเนี่ยอยากจะประชุมใจจะขาดฮุนเซนเนี่ยถึงกับออกมาโพสต์ส่วนตัวเลยครับบอกว่าอยากให้ไทยกับเขมรเร่งประชุม เจ บี ซี ให้เร็วที่สุดแต่ฝ่ายไทยเราก็ปฏิเสธเงื่อนไขของฝ่ายกัมพูชาไปนะครับที่จะเริ่มการประชุมแบบรวดเร็วคือเราเนี่ยก็ต้องรอให้สถานการณ์มันนิ่งก่อนนะครับเพราะถ้าเกิดประชุมปั๊บแน่นอนว่าเขมรจะมีการเสนอออกมาเลยว่าให้ประชาชนกัมพูชาเนี่ยกลับเข้าสู่พื้นที่เดิมทั้งบ้านหนองจันและก็บ้านหนองยาแก้วและดูเหมือนตอนนี้เนี่ยอะไรๆก็ยังไม่เข้าทางเขมรเลยครับจะเปิดฉากการใช้กำลังในการทวงพื้นที่คืนเนี่ยก็ยังไม่พร้อมส่วนจะใช้เวทีทางการทูตกดดันไทยก็ยังอยู่ในช่วงที่ไม่มีใครเชื่อนะครับนานาชาติเนี่ยเขาไม่สนใจก็เลยเปิดกลยุทธ์นี้มายิงแล้วค่อยเจรจาทีหลังซึ่งเป็นกลยุทธ์เดิมที่เขมรเนี่ยใช้วิธีป่วนชายแดนไทยเราตลอดมาเลยเพื่อที่จะสร้างสถานการณ์ครับชิงความได้เปรียบอยู่ที่ว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยจะตั้งรับอย่างไรในช่วงรอยต่อสำคัญแบบนี้ก็คงต้องรออัปเดตติดตามกันหลังจากนี้เหมือนกันนะครับว่ามันจะมีอีกรอบนึงไหม กับการยิงแล้วค่อยเจรจาอีกครั้งกับฝั่งเขมรเองขณะที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับก็เป็นสิ่งที่กองทัพบกของไทยเราตอบโต้เขมรไปอีกหนึ่งประเด็นก็คือบอกว่าเรามีความชอบธรรมครับกับการตรวจยึดสิ่งของต่างๆของพลเรือนฝ่ายเขมรที่ลุกล้ำอธิปไตยของไทยเรามาเพราะเขมรเนี่ยมีการเผยแพร่ข้อมูลแบบบิดเบือนให้ทั่วโลกเนี่ยเข้าใจผิดต่อฝ่ายไทยเราซึ่งในเราเนี่ยก็ตอบโต้กลับไปนะครับว่าฝ่ายไทยเราได้เข้าควบคุมการดำเนินการทั้งหมดในเขตแดนของไทยเราที่ถูกเขมรเนี่ยลุกล้ำเข้ามานับสี่สิบปีและเราก็ต้องทำลายสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่เขมรลุกล้ำเข้ามาเหมือนกันเพื่อที่จะมีให้อาคารดังกล่าวครับทั้งบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างสิ่งของต่างๆเนี่ยถูกนำกลับมาใช้เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ทางทหารหรือจะทำการอื่นใดที่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงได้อีกและในส่วนของบ้านเรือนสิ่งปลูกสร้างนะครับฝ่ายไทยเราก็จำเป็นต้องทำการรื้อถอนเนื่องจากปลูกสร้างโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและลุกล้ำดินแดนของไทยเราเป็นอาคารบ้านเรือนเอ่ยซึ่งก็ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่พร้อมกับกระทบต่อภูมิทัศน์บริเวณนั้นด้วยเป็นเวลานานมากๆส่วนสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเราก็ชี้แจงไปถูกประเด็นเป๊ะเลยครับบอกว่าที่ตรวจพบบริเวณพื้นที่นั้นเนี่ยซึ่งเราก็รวบรวมควบคุมและเก็บรักษาไว้ก่อนในเบื้องต้นซึ่งก็ยืนยันว่าจะไม่นำสิ่งของเหล่านี้ครับไปใช้ประโยชน์เป็นการส่วนตัวโดยจะมีการพิจารณาการดำเนินต่อสิ่งของเครื่องใช้เหล่านั้นตามความเหมาะสมต่อไปและเราเองเนี่ยก็อยู่ภายใต้กรอบกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศด้วยเพื่อที่จะมุ่งรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญอันนี้เป็นสิ่งที่เราโต้แย้งเขมรไปนะครับคือเขมรออกข่าวมาเยอะมากนะว่าเฮ้ยฉันเองต้องกลับไปอยู่ในพื้นที่เดิมทั้งบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วรวมไปถึงออกข่าวว่าไทยเราขโมยของครับย้ำอีกครั้งว่าออกข่าวว่าไทยเราขโมยของนะสำหรับเขมรซึ่งก็มาสอดคล้องกันมากๆกับสิ่งที่ฮุนเซนทำครับคือมีการจ้างนักข่าวต่างประเทศเนี่ยอาจจะทุกสำนักเลยก็ว่าได้ที่มีการนำเสนอข่าวฝั่งกัมพูชาด้านเดียวนะครับภายใต้การสนับสนุนของฮุนเซนแล้วก็เหมือนจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสื่อสารด้วยเพื่อที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริงและกล่าวอ้างว่าไทยเราเป็นฝ่ายเปิดฉากโจมตีฝั่งกัมพูชาก่อนและก็ยังมีอีกหลายๆเรื่องครับที่ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนรองรับเรียกว่าสื่อต่างประเทศหลายสำนักเลยที่ฮุนเซนเนี่ยจ้างมาไม่ว่าจะเป็นรอยเตอร์ เอ็น เอช เค ครับเซินหัว จาซีรา นิวเอเชียครับ ซี ซี ที วี หรือว่าเดอะไทม์ถูกดึงเข้ามามีบทบาทในการเผยแพร่เนื้อหาดังกล่าวผ่านการรายงานจากพื้นที่ชายแดนในมุมมองด้านเดียวส่งผลในข้อมูลที่เผยแพร่ออกไปครับกลายเป็นว่าขาดความรอบด้านนะเอาแต่มุมมองของฝั่งเขมรด้านเดียวเลยการนำเสนอข่าวลักษณะนี้เนี่ยมันเป็นความพยายามครับสร้างภาพลักษณ์เชิงลบต่อประเทศไทยของเราโดยการใช้กลไกสื่อมวลชนและก็การสื่อสารระหว่างประเทศเป็นเครื่องมือซึ่งเขมรเนี่ยชอบอยู่แล้วกับเรื่องราวแบบนี้อันนี้แหละครับที่ผมคิดว่าฮุนเซนเนี่ยหลังพิงฝาแล้วคือเอาอะไรมาสู้ไทยเราก็ไม่ได้นะครับจะใช้กำลังไทยเราก็เหนือกว่าจะใช้เวทีทางการทูตเนี่ยอันนี้ไทยเราก็มีหลักฐานที่มันชัดเจนมากกว่านะครับก็เลยใช้สื่อกลับมาเข้มข้นอีกครั้งหนึ่งเป็นสิ่งที่ไทยเราก็ต้องระวังไว้เหมือนกันนะครับฮุนเซนเนี่ยหัวหมอและก็ แก้เกมแบบแหวกแนวคือแก้ได้ทุกแนวไม่ว่าจะเป็นแนวโกหกแนวแบบใช้เงินแนวใช้อะไรต่างๆเนี่ยฮุนเซนทำได้หมดทุกอย่างนะครับคือขอแค่ตัวเองเนี่ยมีอำนาจในกัมพูชาต่อไปซึ่งก็เหมือนเดิมเราจะไปไว้ใจเขมรไม่ได้นะครับโดยเฉพาะสถานการณ์แนวชายแดนเนี่ยถึงแม้ว่าเขมรบอกว่าเฮ้ยฉันขอโทษนะฉันขอโทษจริงๆฉันแสดงความจริงใจที่สุดแล้วแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็รู้ว่ามันโกหกนะครับมันโกหกมากๆกับลูกกระสุนปืนคออันนี้เป็นสิ่งที่ไม่เชื่อเลยซึ่งก็เดี๋ยวรออัปเดตติดตามกันหลังจากนี้นะครับเขมรจะมีลูกเล่นอะไรมาเพิ่มเติมบ้างผมเชื่อว่ายังมีอีกเยอะมากที่ฮุนเซนยังไม่ปล่อยออกมาคงต้องรออัปเดตติดตามกันต่อไปนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ទៅ
កូនចៅមិនបាន ទៅអ
ទីជិតទី ឆ្ងាយ
ទាំងអស់នេះ
កំហៅមួយ
ដាក់ចានដាក់ឆ្នាំង
ដែលខំជួយតែ
ស្រា ព្រ
មានទឹក ក្រូច
កូនចៅ នេះនេះ កូនចៅ
ទឹក ក្រូច
ដង ពីរដង ជ្រូក
ពីរ ដង សាខំ
ជ្រូកមកគូណែមែន អូ
នេះ ឆ្ងាញ់ណាស់ ដើមប្រមាត់ បេះដូង
មាន អត់
សត្រូវក៏មួយសត្រូវមួយងាយ
ហើយថែសាកូនចៅឲ្យ បាន
ឥឡូវ លោកតាឆ្ងាញ់តាណានេះ
សត្រូវមកវិញ វិញ
អូ ឆ្ងាញ់
ថែរក្សា
ទៅណាណៃ
ឆ្ងាញ់
កូនចៅ
នេះ ឆ្ងាញ់ណាស់
លែម ណា
បាទខ្ញុំបាទ
តា ឆ្ងាញ់មួយជីក
ឈ្មោះ ខ្ញុំបាទឈ្មោះរេតថាវ
នោះឯង
នៅទាហាន ជួរមុខកាលមុននៅថ្មឆាត់ប៉ុន្តែឥឡូវគេដូរមកនៅនេះថ្មីត
នេះ ចេកនេះ
ត្រូវសែននៅថ្មឆាត់ដែរប៉ុន្តែលោកតានៅថ្ម ឆាត់ក៏អញ្ជើញមកហូបទាំងអស់
ចេក មក
ហើយ ជ្រូកនេះ
ឲ្យ
សាទេយើង មិនទាំងអស់ទេ
បាទ ជ្រូកជ្រូកនេះក៏បងស្រីវ៉ាន់ដា បងស្រីវ៉ាន់ដាក៏ នៅប្រទេសអូស្ត្រាលីគាត់បានជឿបមើតកាលទូ
អូយ ឆ្ងាញ់ណាស់ អូយឆ្ងាញ់ណាស់តាម ចាត់គុំ ចាត់អីនេះ
ជឿ បមិនកាប់ ទូថាបើភាពការស្រួល គាត់នឹង សែន
សែប អូ នេះដាក់
ជ្រូកខ្វៃឲ្យ ពីរឥឡូវស្រួលហើយមែនអត់ឪ
ក្រូច បានហើយ
ស្រួលហើយទៅឥឡូវគាត់បងស្រីវ៉ាន់ដាគាត់បានសែនហើយអញ្ចឹងសូមលោកតា ជួយទៅថែ
ក្រូច ទឹកអី
ជួយថែរក្សាបងស្រីវ៉ា ន់ដា
ទេសា ពីចៅដល់គ្នា
បងស្រីវ៉ាន់ដាដែលគាត់ជើ បមិត្តជើបកនោះក៏ឲ្យលៀង លៀង មិត្តលៀង កទៅ
នេះ ជា ក៏មាននេះ ខៃជា ដូចក៏មាននេះ
បាទបាទ
ចាក់ដង ពីរដង
ហើយក៏
ម៉ូណែ ម៉ូ ទាំងអស់គ្នា
សូម អញ្ជើញ មក
អា
តាយាយ
ហើយ
លោកត
កូនចៅ
មានសេចក្តី សោកអ្នក ចា ជំនួយ
ា គង់ ហ៊ីង
អូមក
ធរនីទាំងអស់មក
បបូ
ដែលតែងថែរក្សាកូនចៅហើយនឹង
ហ្នឹង
ពុកម៉ែ បងប្អូននៅនេះទាំងអស់
លោកតានេះ ដាក់ទុយលោកតា ដាក់ទុយ
អញ្ជើញមក សែបសោយមក បាទ
ទុយ ទុយអូតា ទុយតាម
ជើញសែប សោយមក
តាចិត្តកតុយ
អូបបោហើយនេះ
ទុយទុយទុយតាទុយ
មក
អត់ទៅលឺកូនចៅហើយឆាប់មកកូនចៅ មិនស្គាល់អស់ទេ
ហើយក៏ ឲ្យបងស្រីវណ្ដា ដែលគាត់ បានជួយជំនួយបងប្អូននោះ
មិនណា បានជិលអ មកទាំងអស់ណៃគេ តាជីដូនជីតា មកទាំងអស់ តា
ក៏ ឲ្យ បាន លៀងមិត្ត លៀងកបង ឲ្យបាន
ដង ដង
តា ថែរក្សា ព្រៃភ្នំដងរែកនេះក៏មកផងមក
រកស៊ី មានបាន
ដងនេះ បេះដូង បេះដូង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 
នេះ អូ
មកទាំងអស់
បបួ
ស្លាម
នេះឯង
ដងពីរដងឯណាដាក់ទៅទៀត
ណាស្ដុយ
ទឹកក្រូច
មកទឹក ពីណាទឹកគឺយកទឹក
ក្រូច
តិន ជូនណា
ក្រូចក៏ មានអីក៏ មាន
តិន ជូនផ្លូវក៏តួ
ចុះនេះនេះអត់ដាក់ទេ
ដែរដែរ
ក្រាដាក់ ក្រូចហើយ
ហើយណា
ហើយក៏ នេះដាក់ ក្រោយ
នេះ ឯងលោក តាចូលចិត្តនេះឯណា
ជួយចិត្ត នឹង
តា ដាក់នេះ
បុរាណ
តាំងណាំង ណា
ក្រែនេះ អូនេះ
តិចមកអ៊ូល។
តាមចាស់ទឹកចាស់ដីដាក់ប្រៃ។